สวัสดีครับ คุณหมออีกรอบนึงนะครับ มาเราเจอคุณหมอต่อ ไป ไปครับผม ไป ดันไป ไปครับผม ดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นไปเลย โคนขึ้นครับ ไปครับผม โคนขึ้นครับ เฮ้ย โอกาสอย่างนี้เราต้องไม่พลาด กิน ไปครับ ไปครับ เม็ดไปแล้ว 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 กินมาแล้ว โอเค กินครับผม ดันขึ้นไป เขาต้องกินนะครับ ไปครับผม เฮ้ย ไป โอเค ถอยครับผม เขาจะซ้อนเรือนะครับ หนีไปก่อนดีกว่า นี่ไง ขึ้นไปด้านบน แล้วก็หนีลงมาด้านล่างนี้ เฮ้ย ทำไมมันกระตุกกระตุกเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว คุ้น ดันขึ้นไปครับ ฮะ แล้วก็หนีครับผม เฮ้ย เขาจะกินโคน เอาจริง เอาจริงดิ เขาจะกินโคนยังไง ไปครับโคน เฮ้ย โอกาสแล้ว ไป เม็ด เม็ดไป ไป เอ้ย เดี๋ยว โห ทิมผิดว่ะ ต้องเอาโคนขึ้น เซ็งเลย เราต้องเอาโคนขึ้นครับ กินตัวนี้ เรียบร้อย เราได้หงาย กินเปล่า ไม่กิน เรากินเลย โอเค ไปครับผม เดี๋ยว ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวเราลองเช็คก่อนนะครับ เราขึ้นไปก่อนหนึ่งที เขาเอาเม็ดมาต่อเลยนะครับ มาเราไปไม่ทันอ่ะ เซ็งว่ะ มาไปไม่ทัน โคนก็ไปไม่ทัน อะไรก็ไปไม่ทัน ไปไม่ทันทั้งนั้นเลย ไป กินตัวนี้ก่อน ไปครับ ไปกินโคน กินไปเลย อ้าว เดี๋ยว เขามีตัวนี้ผูกที่หว่า เดี๋ยวท่านผู้ชม เราเดินผิดนะเนี่ย เขามีไอเม็ดผูกว่ะ ลืมดูเลย โอเค เราจะได้เดินขึ้นไปได้ โอเค นี่อยู่ กินโคนเลย ดัน ดันรัวๆ ไปครับ ไปอีกตัวหนึ่ง ไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เขาพลาดนี่ว่า เราต้องไม่เสียโอกาส กินแม่งเลยมา โอเค ไปแล้วครับ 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 เราเตรียมตัวแยงรัวๆแล้ว แยงโคน แยงโคน แยงม้า แยงม้า โอเค ไปครับ ไปครับ กดดัน กดดัน โอเค ไป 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 กดดัน กดดันม้า ไป ดันไปเลย ดันไปเลย กินไปเลย กินไปเลย กินไปเลยครับ โอเค ไปครับผม ไปครับ จะจนไหมนะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เราลุกตานี้ดีไหม หรือว่า โถมันไม่จนว่ะ โอเค ลองดูครับ ไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ เราต้องลองดู เราลุกตัวนี้ ไม่ได้ว่ะ โถเว้ย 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 ช้าไปตาหนึ่ง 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 มา มา เรือ เรือมาเร็ว เรือมาเลย กินเบี้ยเขาละ โอเค มา กินเบี้ยเขา กินเบี้ยเขา จริงๆเราจะลุกเขานะครับ <laughs> ท่านผู้ชมคือเขารู้อ่ะ เขารู้ก่อนอ่ะ อันนี้ โอเค ไงดีวะ แม่งรู้อ่ะ คือเขารู้อ่ะ เราลุกไปก่อนแล้วกันนะครับ นะ แล้วเราก็กินตัวนี้ ลุกอีกทีนึงเขาพังแล้วนะครับ เขาน่าจะเอาโคนลุกเรา ไป ไป ม้วนครับผม ม้วน คุณหมอไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่า ไงดี ไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป เราดันขึ้นไปครับ เพื่อมีอะไรผิดพลาด เราจะได้เอาโคนไปเสริมทัน กินครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเรือกินเลยหรือเปล่า เฮ้ย เอาว่ะ เขาให้เรากินเรือเลยว่ะท่านผู้ชม เราก็กินเรือดิครับ นี่เขาน่าจะแพ้แล้วแหละ คุณหมอ คุณหมอเก่งนักเหรอ คุณหมอ ไม่ให้กินครับ ไปครับ เรามีเรือไง ประมาณนั้น เราเลยได้เปรียบหน่อยนึง ไปไปไป ดันขึ้นไปเลย ม้วนหนี ไป กดเลยดีกว่าครับ เอ้ย เดี๋ยว แยงลุกไปก่อนดีกว่า โอเค ให้โคนเขาเดินไม่ได้นะครับ คนนี้โคนเขาเดินไม่ได้ละ กด ดันขึ้นไปครับ ไม่ให้โคนเขาเดินละ โอเค แล้วเราก็ค่อยมาสกรัมโคนเขาอย่างนี้ เฮ้ย มันยังรอดว่ะ ยังรอดเหรอเนี่ย กินเลย กินเลย กินเลยแล้วกัน ไปครับผม น่าจะจนมั้ง 16 ที ไป ดันรัวๆ โอเค คอม ดันรัวๆ โอเค จนครับผม ไป ชนะคุณหมอได้แล้ว โอเค